ไหนๆนะฮะเชิญเลยขอเสียงกรี๊ดตบมือให้พี่เก๋หน่อย โอ้ เชิญครับเชิญครับ อ่ะ ใครจะจุ๊บใครกันก่อนเลยเอาเริ่มเลยฮะ
เริ่มเลยค่ะ
เอ่อคุณน้าคุณน้าครับคุณน้า
จับฟังฝั่งได้นะ
คุณน้าขึ้นมาทำอะไรบนเวทีครับ
อยากจะร่วมสนุกด้วยนะฮะอ่ะ
ค่ะ
เริ่มกันเลยดีกว่า
เริ่มจาก พี่เต๋าก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม อ่ะพี่เต๋า
ให้ให้จุ๊บ
นี่
ไม่พี่เต๋าจะมีของ
คือ
นี่
ขวัญอะไรให้ใช่ป่ะ
เขาให้เขาให้แฟนคลับอะจุ๊บ
ให้แฟนคลับจุ๊บนักแสดงค่ะ
ไม่ใช่ให้ตัวนักแสดงไปจุ๊บเขา เลย ลุยเลย เอาเริ่มก่อนเลยนะฮะพี่เก๋ชลดาฮะ
อะไรค่ะ
อ๋อ มีแรงเชียร์นะฮะเขาบอกว่าให้พี่เต๋าเป็นคนจุ๊บ
อ๋อครับ
เอามาอีกมาอีก
เอามาอีกสองคนเลยใช่ไหมฮะ
เอามาโอ้โหรวยจูบกันใหญ่แล้วฮะวันนี้
เอาคนไหนก่อนดีครับ
เอาคนไหนก่อนดีอ่ะให้น้องก่อน ดูอายกันหมดเลยอ่ะ
เออ ตรงไหนครับผม
แล้วแต่แล้วแต่ด้วย
อื
อ่ะ
ม
พี่เต๋าเลือกเลย ตรงไหนพี่ หนึ่งสองสาม
ทำไมต้องหน้าแดงด้วยเดี๋ยวนะ
นั่นน่ะสิ
มาถึงครับ มาถึงพี่คนนี้
คนนี้เขากัดปากกับพี่ไม้อยู่แล้วครับผม
อ่า
ค่ะ
ฮะ
อ่ะตามพี่ไม้มั่งก็ได้ อ่ะพี่เอาเลยพี่เมื่อกี้
นี่คนนี้ด้วยนะคนนี้ด้วยนะแฟนคลับพี่ไม้อ่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้บอกว่า ใครจะไม่อายละพี่ให้มาจุ๊บบนเวทีขนาดนี้ แต่มาถึงขั้นนี้แล้วอายไม่ได้แล้วครับ เชิญเลยครับเอาตรงไหนเฮ้ย
ลีลาเยอะ
ลีลาเยอะ
ลีลานี่ขอให้บอก
เดี๋ยวจะไปจีนไม่ใช่เหรอ
จะตกเครื่องแล้วจะตกเครื่อง
ไม่ต้องถอดเสื้อผ้า
แค่นั้นพอ
พี่เขาหูแดงแล้ว
เอาเถอะกล้องฟิวหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้า
อีกคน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 
เทกันไป
อ่ะ
อ่ะ
แฟนคลับพี่ไม้อีกคนค่ะ
มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้โหมีมาอีกโอ้โห
ต่อเนื่องเลย
เรียกว่าเป็นการคืนความสุข รายการนี้ นะฮะ ตรงไหนดีคะน้อง
ปากแก้มหน้าผากจมูก
เดี๋ยวนะพ่อน้องก็อาจจะยืนอยู่แถวนี้ก็ได้นะ
คาง
เออ
น้อยๆ
ไม่เป็นไร
อาจจะยืนอยู่
มันเป็นการแสดงนะครับ มันเป็นปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างนักแสดงและแฟนๆ เราไม่ไม่มีไม่มีอะไรนะ ตรงไหนดี เขาบอกตรงไหนก็ได้
น้องก็สั่งหมดแล้ว น้องบอกขอบคุณค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไหนใครอีกใครอีกใครอีกยังไม่ได้ นี่นี่
พี่ออม
ของพี่ออมค่
อ่าเหมือนกันค่ะพี่
พี่ออมพี่ออม
ะ
เขาลีลาเยอะเราไม่รู้จะทำยังไง
อ้าวอยากถ่ายรูปคู่
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาไม่จุ๊บไม่จุ๊บเหรอไม่ให้
ยังไงยังไงอ๋ออยากถ่ายรูปคู่
เสนอ พี่ออมเสนอแล้ว มานี่
ไม่เป็นไรพี่ พี่ไม่เอาผมเอาเอง
มันเป็นอย่างนี้
กูรู้มึงคิดไหม
หรือเต๋าจะจุ๊บแทน
อ่าตกลงกันให้เรียบร้อยก่อนนะ
อ่ะ
ไม่มาถ่ายงั้นถ่ายรูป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 หนึ่ง
แล้วก็ดึง สอง
สามเอาละเอาละครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนๆที่มาร่วมสนุกกับเราทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งลงไปเดี๋ยวเรามีของให้ของรางวัลให้ด้วยค่ะเดี๋ยวให้
อ่ะ โอ้ อ่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวรับรับของไปก่อนรับของลงก่อนลงอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เลย
ให้นักแสดงมอบให้ค่ะ
อ๋อให้ศิลปินอ่ะมอบ
ใช่ให้ไมค์ออมแล้วก็พี่เต๋ามอบให้น้องๆนะคะ
มอบของที่ระลึกให้กับแฟนๆหน่อยนะครับ อ่า
โปสเตอร์ค่ะ
มันจะมีสองแบบใช่ไหม
ถ่ายรูปกัน
โปสการ์ดจะมีสองแบบนะฮะ
เป็นโปสการ์ดนะคะน่ารักน่ารัก
เป็นสองชุด น่าสะสมมากเลยนะครับทำมาเป็น limited edition นะครับโปสการ์ดที่เห็นเนี่ยนะฮะผลิตออกมาเป็นจำนวนหลายแสนชุดนะครับก็อยากจะแจกให้ทั่วถึงนะฮะอันนี้ได้ไปแล้วครับผมโอเค
โอเคค่ะ
นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับด้านล่างก่อนนะอ่ะ ก็ผ่านไปแล้ว นะครับ ก็ได้เจอแฟนๆกันไปเรียบร้อยเป็นที่อิ่มอกอิ่มใจ แล้วก็ได้ร่วมพูดคุยไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขั้นตอนการดำเนินรายการของเราสองคนทั้งผมลีโอพุทธแล้วก็น้องต้อนเนี่ยก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะฮะตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
ก็อาจจะต้องขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารนะครับ พี่บอยนะครับอรรถพล ณ บางช้างนะครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายรายการบริษัท Truevisions Group จำกัดนะครับ แล้วก็พี่เจี๊ยบนะครับคุณณัฐศรินทร์พรหมวิลานะฮะผู้บริหารบริษัท
ค่ะ
Haloproductions นะครับมาพร้อมกับพี่อนันดาเลยนะครับ รวมถึง พี่นายสุรัสวดีวงศ์สมเพชรด้วยนะครับผู้กำกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
รวมทั้ง ผู้บริหารทุกๆท่านนะครับจาก Truevisions Group ด้วยนะครับเชิญขึ้นมาตรงนี้ อ่าตรงนี้เพื่อที่จะมาถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
นะครับผม